เจริญธรรมสำนึกดีครับผู้ชมทุกท่านทุกคนนะครับผมสหายเตอร์ นะครับ ฝากถึงตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ชุดตรวจค้นที่เคารพทุกนายทุกคนทุกๆด่าน ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่นิสัยดีๆเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย เรื่อง ไปเก็บเงินจากลูกค้าต่างจังหวัดเป็นจำนวนมาก พาอาวุธปืนซึ่งได้รับอนุญาตให้มีและใช้แล้วติดตัวไปด้วยแต่ไม่มีใบพกพาวงเล็บปสิบสองเลยไปดู คำพิพากษาศาลฎีกาย่อสั้นเลขที่ ห้าเก้าสองห้าทับสองห้าสี่ศูนย์ ขณะถูกจับกุมจำเลยกำลังรอรับเงิน ตามเช็คจากธนาคารจำนวน เจ็ดแสน บาท ซึ่งเป็นการเบิกเงินสดจำนวนมาก ดังนั้นการที่จำเลยนำอาวุธปืนของกลางติดตัวไป ย่อมถือได้ว่าเป็นการกระทำที่มีเหตุอันสมควร เพราะเป็นการกระทำเพื่อป้องกันทรัพย์สินอันมีค่าของตน อีกทั้งอาวุธปืนของกลาง เป็นอาวุธปืนของจำเลยซึ่งได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนให้มีไว้ในครอบครองโดยชอบด้วยกฎหมาย และการพาอาวุธปืน ของกลาง ติดตัวไป ของจำเลย ก็เป็นการใส่ไว้ในกระเป๋าถืออย่างมิดชิดอีกด้วย จึงถือได้ว่าเป็นการพาไปโดยมีเหตุจำเป็นและเร่งด่วนตามสมควรแก่พฤติการ การที่จำเลย พาอาวุธปืนของกลางติดตัวไปดังกล่าว จึงไม่มีความผิดต่อกฎหมาย นะครับเอ่อสหายเตอร์พกสเปรย์ยาหม่องชนิดพ่น ทดแทนสเปรย์พริกไทยวงเล็บไม่ใช่สเปรย์พริกไทยนะครับดีกว่าพกมีดดีกว่าปืนอีกนะครับเอ่อ อาจารย์ Panitarn หรือสหายเตอร์กำลังสอนหรือให้ความรู้ ในส่วนของคนที่ไม่มีใบพกพา วงเล็บปสิบสองเลย แต่มีความจำเป็นต้องนำพาเนื่องจากทำธุรกิจ ไปเก็บเงิน ลูกค้า ไปเบิกเงินรายรับ ส่วนผู้เรียนหรือผู้ศึกษา จะเป็นแก้วน้ำประเภทไหนก็เท่านั้นเองนะครับตำรวจหรือเจ้าหน้าที่นิสัยดีๆเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเจริญธรรมสำนึกดีครับ